บ วันนี้ภารกิจทั้งเช้าทั้งเย็นของเรานะครับ เราก็จะเก็บเห็ดอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะครับ ดูผลผลิตออกอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องครับ เก็บเห็ดใส่ตะกร้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางรมเทานะครับผมนะผักใส่ถุงนะครับ นะว่าน่ากินนะครับทุกคนนะครับนี่ก็เป็นเห็ดนางรมทองเห็ดครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่เป็นเห็ดนางรมทองครับ เห็ดนางนวลนะครับ แล้วก็เห็ดแต่ละอย่างเก็บเสร็จแล้วก็แล้วก็เอาทำความแล้วก็เราก็แพ็ค ใส่ถุงนะครับ คือถ้าเกิดทำความสะอาดนี่ก็จะทำให้เห็ดออกดอกในครั้งต่อไปได้อย่างดีนะครับ วันนี้บุญเลียงเสียงใสให้ทุกคนมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เก็บเห็ดใส่ตะกร้าแล้ว เก็บใส่ตะกร้าไว้ เก็บใส่ตะกร้าไว้ เก็บช่อแล้วแล้วเก็บช่อต่อไปครับ นะครับเอาโยกโยกนิดนึงครับ โยกครับนะฮะเพราะว่าอ่านี่ครับเก็บใส่ตะกร้า ต่อไปก็จะเป็นเห็ด นางรมทองจะดอกสีเหลืองครับนะต่อไปก็จะเป็นเห็ด นางรมเทาครับเนี่ยลักษณะช่อดอกของให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมจะให้ทุกคนดูนะครับ แต่ละช่อดอกเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ด เห็ดนางฟ้าภูฐานครับ <laughs> จับจับให้ดูนิดหนึ่งจ้ะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของลงเปิดดอกเห็ดนางรมเทาครับกำลังออกดอกครับก็ทยอยเก็บไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็จะมีดอกเราจะเลือกดอกที่แล้วก็ทำให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่านะครับอ่านี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเห็นไหมฮะแล้วก็ส่วนที่เป็นเมื่อกี้ที่เป็นขาเห็ดออกไปนะครับ ผมเช่นกันนะครับผมนะวันนี้บุญเลียงก็ให้ทุกคนได้เห็นลักษณะของดอกเห็ดนะครับอ้าวสีเหลืองๆนางรมทองสีชมพูนางนวลอันนี้ก็จะเห็ดนางรมเทาครับ <laughs> จับให้ดูได้รัดนะครับ ทุกคนครับก็เป็นนี่ขั้นตอนที่เราจะต้องเก็บ ไปแช่เย็นไว้นะครับ ทุกคนนะครับ นี่คือเป็นการน่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ เก็บใส่ตะกร้าไว้เก็บใส่ตะกร้าไว้เก็บช่อแล้วแล้วเก็บช่อต่อไปครับ นะครับเอาโยกโยกนิดนึงครับโยกครับนะฮะเพราะว่าอ่านี่ครับเก็บใส่ตะกร้านะฮะนี่ลักษณะของเห็ดนางรมเทาครับนะเห็ดนางรมเทานะครับ พร้อมที่จะเก็บนะครับวิธีการเก็บก็คือโยกโยกอย่างนี้นะครับเก็บออกมานะครับแล้วก็จะเลือกช่อต่อไปนะครับ ในหนึ่งก้อนเห็ดนะครับจะมีออกดอกมาหลายช่อให้ทุกคนได้เห็นนะครับ นางรมทอง นางนวลสีชมพูครับนะครับ ดอกสวยงามนะครับ นอกจากเห็นสวยงามนี้นะครับทำอาหารได้หลายเมนูนะครับ แล้วแต่ใครจะทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางรมเทานะครับผมนะผักใส่ถุงนะครับ นะว่าน่ากินนะครับทุกคนนะครับนี่ก็เป็นเห็ดนางรมทองเห็ดแค่นี้นะครับนะก็จะเป็นเห็ดนะครับอ่านางเป็นนางฟ้าภูฐานด้วยนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าแต่ละเห็ดเป็นยังไงบ้างนะฮะนะทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับ นี่นะเช่นกันนะครับผมนะวันนี้บุญเลียงก็ให้ทุกคนได้เห็นลักษณะของดอกเห็ดนะครับอ้าวสีเหลืองๆนางรมทองสีชมพูนางนวลอันนี้ก็จะเห็ดนางรมเทาครับ จับให้ดูได้นะก็ถือว่าเป็นขั้นตอนอ่านี่ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับอยากใส่ถุงเห็ดนางรมทองเห็ดนางนวลก็ใส่ถุงด้วยกันนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ใส่นี่ครับไปดูนิดหนึ่งครับนะเห็ดนางฟ้าภูฐานก็จะเป็นลักษณะช่อดอกก็จะ ยาวๆนิดนึงนะครับผมนะครับต่อไปก็จะเป็นเห็ดนางนวลออกสีชมพูนะครับทุกๆท่านนะครับนะนะก่อนที่เราจะเอาแพ็คใส่ถุงนะครับเราจะต้องเอาส่วนนี้ออกไปนะครับนะเรียกว่าเป็นเขาละขาเห็ดเนาะทุกคนนะครับนะส่วนนี้ออกไปก็ใช้กรรไกรตัดออกไปนะครับนะตัดออกไปทำความ อ่าจากนั้นก็จะเอาเห็ดนางรมเทานะครับใส่ถุงลงไปครับนะฮะค่อยๆวางค่อยๆวางครับผมแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยนะครับนะทุกคนได้เห็นนะครับเนี่ยแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยอาหารนะฮะเป็นประเภทต้มยำนะครับผมนะทำแกงได้หลายอย่างนะครับผมแล้วแต่ความชอบนะแปรรูปก็ได้นะครับ แปรรูปเป็นแหนมเห็ดก็ได้นะครับน้ำพริกเห็ดก็ได้ข้าวเกรียบเห็ดนะก่อนที่เราจะเอาแพ็คใส่ถุงนะครับเราจะต้องเอาส่วนนี้ออกไปนะครับนะเรียกว่าเป็นเขาละขาเห็ดเนาะทุกคนนะครับนะส่วนนี้ออกไปก็ใช้กรรไกรตัดออกไปนะครับนะตัดออกไปทำความ อ่าก็ดอกเห็ดนะครับวิธีการเก็บเห็ดเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับเราใส่เห็ดนางรมเทานะครับจะไปทำความสะอาดไปเอาตรงส่วนที่เป็นขาเห็ดออกไปนะครับนะแล้วก็เบอร์ใส่ถุงแล้วไปเก็บแช่ตู้เย็นไว้เก็บรักษาเก็บเห็ดไว้นะครับผมอันนี้คือเห็ดที่เราเก็บมาเรียบร้อยนะครับนะนี่ลักษณะของเห็ดนางรมเทาครับนะเห็ดนางรมเทานะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของโลงเปิดดอกเห็ดนางรมเทาครับกำลังออกดอกครับนะก็ทยอยเก็บไปแล้วบางส่วนนะครับก็จะมีดอกเราจะเลือกดอกที่เก็บไว้วันนี้นะครับ นะครับก็โมอีกมุมอีกมุมหนึ่งที่จะเก็บดอกเห็ดนะครับนะฮะหลังจากเก็บเห็ดแล้วก็จะต้องทำความสะอาดตรงหน้าก้อนให้ให้ให้สะอาดจากนั้นก็จะเอาเห็ดนางรมเทานะครับใส่ถุงลงไปครับนะฮะค่อยๆวางค่อยๆวางครับผมแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยนะครับนะทุกคนได้เห็นนะครับเนี่ยแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแค่นี้นะครับนะก็จะเป็นเห็ดนะครับอ่านางเป็นนางฟ้าภูฐานด้วยนะครับให้ทุกคนได้เห็นนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าแต่ละเห็ดเป็นยังไงบ้างนะฮะนะทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับ นี่นะครับนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราเก็บเห็ดก็จะมีเห็ดนางรมทองสีเหลืองให้ทุกคนได้ดูนะครับผมจะให้ทุกคนดูนะครับแต่ละช่อดอกเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเห็ด เห็ดนางฟ้าภูฐานครับ <laughs> จับจับให้ดูนิดหนึ่งจากทุกคนนะครับผมนะเพราะว่ามันก็จะมีส่วนที่เป็น เห็ดดอกเห็ดเก่าอยู่นะครับเพราะเอื้องนะฮะนางนวลสีชมพูนะครับ มีดอกเห็ดนางฟ้าภูฐานด้วยนะครับ นะครับมีแล้วก็เห็ดนางรมเทานะครับ นี่ตระกูลนางสีนางเลยนะครับผมทุกคนนะครับผมนะเพราะว่ามันก็จะมีส่วนที่เป็น เห็ดดอกเห็ดเก่าอยู่นะครับเพราะแค่นี้นะครับนะก็จะเป็นเห็ดนะครับอ่านางเป็นนางฟ้าภูฐานด้วยนะครับให้ทุกคนได้เห็นนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าแต่ละเห็ดเป็นยังไงบ้างนะฮะนะทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับ นี่นะก็ได้นะครับนะเห็ดทุกอย่างก็สามารถทำอาหารได้กินได้หมดนะครับผมเห็ดนางนวลไว้นะครับนะนี่ตะกร้าที่เราเตรียมไว้ก็จะมีดอกเห็ดที่อยู่ในตะกร้าแล้วครับนะฮะเก็บแล้วบางส่วนนะครับทุกๆคนนะครับ เก็บไปแล้วนะครับเราก็เก็บต่อไปนะฮะ เห็ดแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่เราสามารถทำอาหาร ได้อร่อยเก็บมาจากเมื่อกี้นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นนะครับในโรงเห็ดของเราที่เก็บดอกเห็ดออกมาใส่ตะกร้าไว้นะครับ เป็นไงฮะดอกเห็ดนะครับผมก็จะสวยงามทุกคนนะครับผมนะเพราะว่ามันก็จะมีส่วนที่เป็น เห็ดดอกเห็ดเก่าอยู่นะครับเพราะนะก่อนที่เราจะเอาแพ็คใส่ถุงนะครับเราจะต้องเอาส่วนนี้ออกไปนะครับนะเรียกว่าเป็นเขาละขาเห็ดเนาะทุกคนนะครับนะส่วนนี้ออกไปก็ใช้กรรไกรตัดออกไปนะครับนะตัดออกไปทำความ แค่นี้นะครับนะก็จะเป็นเห็ดนะครับอ่านะเป็นนางฟ้าภูฐานด้วยนะครับให้ทุกคนได้เห็นนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าแต่ละเห็ดเป็นยังไงบ้างนะฮะนะทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับ นี่นะเก็บมาจากเมื่อกี้นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นนะครับในโรงเห็ดของเราที่เก็บดอกเห็ดออกมาใส่ตะกร้าไว้นะครับ เป็นไงฮะดอกเห็ดนะครับผมก็จะสวยงามให้ทุกคนได้เห็นนะครับนางรมทองนางนวลสีชมพูครับนะครับดอกสวยงามนะครับนอกจากเห็นสวยงามนี้นะครับทำอาหารได้หลายเมนูนะครับแล้วแต่ใครจะทำทุกคนนะครับผมนะเพราะว่ามันก็จะมีส่วนที่เป็น เห็ดดอกเห็ดเก่าอยู่นะครับเพราะครับ วันนี้ภารกิจทั้งเช้าทั้งเย็นของเรานะครับเราก็จะเก็บเห็ดอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะครับดูผลผลิตออกอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องครับเก็บเห็ดใส่ตะกร้านะก่อนที่เราจะเอาแพ็คใส่ถุงนะครับเราจะต้องเอาส่วนนี้ออกไปนะครับนะเรียกว่าเป็นเขาละขาเห็ดเนาะทุกคนนะครับนะส่วนนี้ออกไปก็ใช้กรรไกรตัดออกไปนะครับนะตัดออกไปทำความ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นี่คือส่วนหนึ่งของการที่เห็ดเก็บวันนี้นะครับเก็บเห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับทุกท่านเขาก็จะมีเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเทานะครับนี่ที่โรงเห็ดที่เราเก็บไว้วันนี้นะครับ นะครับก็โมอีกมุมอีกมุมหนึ่งที่จะเก็บดอกเห็ดนะครับนะฮะหลังจากเก็บเห็ดแล้วก็จะต้องทำความสะอาดตรงหน้าก้อนให้ให้ให้สะอาดที่ พร้อมที่จะเก็บนะครับวิธีการเก็บก็คือโยกโยกอย่างนี้นะครับเก็บออกมานะครับแล้วก็จะเลือกช่อต่อไปนะครับในหนึ่งก้อนเห็ดนะครับจะมีออกดอกมาหลายช่อจะไปทำความสะอาดไปเอาตรงส่วนที่เป็นขาเห็ดออกไปนะครับนะแล้วก็เบิดใส่ถุงแล้วไปเก็บแช่ตู้เย็นไว้เก็บรักษาเก็บเห็ดไว้นะครับผมอันนี้ก็เห็ดที่เราเก็บมาเรียบร้อยนะครับก็ได้นะครับนะเห็ดทุกอย่างก็สามารถทำอาหารได้กินได้หมดนะครับผมเห็ดนางนวลครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่เป็นเห็ดนางรมทองครับเห็ดนางนวลนะครับแล้วก็เห็ดแต่ละอย่างเก็บเสร็จแล้วก็แล้วก็เอาทำความอันนี้ก็เราก็แพ็ค ใส่ถุงนะครับเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นี่คือส่วนหนึ่งของการที่เห็ดเก็บวันนี้นะครับเก็บเห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับทุกท่านเขาก็จะมีเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเทานะครับนี่ที่โรงเห็ดที่เราให้ทุกคนได้ดูนะครับผมจะให้ทุกคนดูนะครับแต่ละช่อดอกเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเห็ด เห็ดนางฟ้าภูฐานครับ <laughs> จับจับไปดูนิดหนึ่งจะเก็บไว้วันนี้นะครับ นะครับก็โมอีกมุมอีกมุมหนึ่งที่จะเก็บดอกเห็ดนะครับนะฮะหลังจากเก็บเห็ดแล้วก็จะต้องทำความสะอาดตรงหน้าก้อนให้ให้ให้สะอาดทุกช่อดอกที่เราคิดว่าเจริญเติบโตเต็มที่เราก็เก็บไปนะครับทุกคนนะครับ เก็บใส่ตะกร้านะครับนะฮะ เดี๋ยวพาไปเก็บดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นี่ฟาร์มเห็ดของเราโรงเห็ดของเราเอาไว้นะครับนี่ตะกร้าที่เราเตรียมไว้ก็จะมีดอกเห็ดที่อยู่ในตะกร้าแล้วครับนะฮะเก็บแล้วบางส่วนนะครับทุกๆคนนะครับ เก็บไปแล้วนะครับเราก็เก็บต่อไปนะฮะ เอาไว้นะครับนี่ตะกร้าที่เราเตรียมไว้ก็จะมีดอกเห็ดที่อยู่ในตะกร้าแล้วครับนะฮะเก็บแล้วบางส่วนนะครับทุกๆคนนะครับ เก็บไปแล้วนะครับเราก็เก็บต่อไปนะฮะ ที่เก็บไว้วันนี้นะครับนะครับก็โมอีกมุมอีกมุมหนึ่งที่จะเก็บดอกเห็ดนะครับนะฮะหลังจากเก็บเห็ดแล้วก็จะต้องทำความสะอาดตรงหน้าก้อนให้ให้ให้สะอาดนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราเก็บเห็ดก็จะมีเห็ดนางรมทองสีเหลืองเช่นกันนะครับผมนะฮะวันนี้บุญเลี้ยงก็ให้ทุกคนได้เห็นลักษณะของดอกเห็ดนะครับอ้าวสีเหลืองๆนางรมทองสีชมพูนางนวลอันนี้ก็จะเห็ดนางรมเทาครับ <laughs> จับให้ดูได้ครับนะครับทุกคนได้เห็นครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะเห็ดนางรมเทาเห็ดนางฟ้าเห็ดตะกร้าใบนี้นะครับ แล้วก็จะแพ็คใส่ถุงทุกคนครับนะครับทุกคนได้เห็นครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะเห็ดนาง